เราก็บอกชื่อเขาไปชื่ออะไร เราให้ดูเวรกรรมของเรา เขาจะเปิดดูเวรกรรมของเราเลยเราทำบุญทำบาปอะไรมา เขาผลว่าบอกพอๆกันบุญกับกรรม
เราเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนั้นนะ ว่าไอ้คำว่าไฟธาตุแตกทวารเปิดเนี่ยคืออะไร ดูเวลา ตีสี่สิบสาม นาที ทีนี้ เรื่องใหญ่แล้วจากเดิมที่หายใจได้ครึ่งท้องทีนี้ไม่เหลือครึ่งแล้ว เราก็เจอ ใครคนหนึ่งไม่รู้จักและไม่เห็นตัวด้วย แต่มีความรู้สึกได้ว่าเขา เดินเข้ามาปะทะกับเรามากระชากเรา
จ่าสิบเอกมานพศรีประภาคารปัจจุบันอายุ 47 ปี รับราชการเป็นทหารอยู่ที่กรมการสัตว์ทหารบก จังหวัดนครปฐม อาศัยอยู่ในบ้านพักภายในหน่วยงานต้นสังกัดกับภรรยาและลูกชายเพียง 3 คนเท่านั้น ในอดีตช่วงปี 2546 จากชายชาติทหารที่เคยแข็งแกร่ง จ่ามานพก็เกิดล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ จ่าสิบเอกมานพป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดเข้ารับการรักษาตัวนานเป็นเวลาเกือบเดือนโดยแพทย์ระบุอาการว่าจ่ามานพป่วยขั้นโคม่าให้ญาติทำใจ เพราะเขาอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน สำหรับหัวอกของภรรยาแม้รู้ว่าสามีไม่มีทางรอด แต่เธอก็เชื่อมั่นว่าอาจมีปาฏิหาริย์ที่จะทำให้สามีเธอรอดตายจากอาการป่วยครั้งนี้ เธอจึงตระเวนไปบนบานกับศาลเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของพี่เล็กจะไม่สำฤทธิ์ผล ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเมื่อพี่เล็กกลับมาถึงบ้านเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่บอกว่าหัวใจของจ่ามานพหยุดเต้นไป3 ครั้ง ครั้งละ 5-7 นาที เช้าวันรุ่งขึ้นพี่เล็กจึงรีบมาที่โรงพยาบาลโดยได้เตรียมเอกสารพร้อมรับศพสามีกลับบ้าน แต่ความหวังก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเธอเห็นเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันปั๊มหัวใจ ราวกับปาฏิหาริย์ครับ ในที่สุดจ่ามานพก็ฟื้นขึ้นมาได้ใหม่อีกครั้ง ปริศนาที่หลายคนสงสัยก็คือ ในระหว่างที่หัวใจหยุดเต้นดวงวิญญาณของจ่ามานพออกจากร่างไปไหนหรือเพียงแค่หมดสติธรรมดาเท่านั้น
ก็มีคนเขามาพาเราไป2 คน สูงใหญ่ประมาณ2 เมตรนะครับ นุ่งผ้าแดง ถือหอกมาคนละเล่มก็ไม่หิ้วเราไปคนละข้าง จับแขนเราไปเนี่ย หิ้วไปหายมบาล เขาก็ถามชื่อ เราก็บอกชื่อเขาไปชื่ออะไร เขาให้ดูเวรกรรมของเรา เขาจะเปิดดูเวรกรรมของเราเลยเราทำบุญทำบาปอะไรมา เขาผลว่าบอกพอๆกันบุญจากกรรม แล้วระหว่าง เขาบอกว่างั้นก็ให้พาไปดู บาปที่เราทำไว้กลุ่มไหนกลุ่มไหน ก็พาไปดูบุญที่เราทำ บุญก็ ขึ้นไปบนพาขึ้นไปที่สวรรค์ ก็ไปเห็น เนี่ยพระจุฬามณีเพราะก่อนผมบวชอยู่ผมเคยเห็นเที่ยวแล้วที่วัดฤาษีท่าซุง เฮ้ยผมเคยเห็นเนี่ยนี้บอกใช่ บุญตัวนี้ทำมา ก็พาลงมา ดูบุญดูอะไรเสร็จก็กลับลงมาข้างล่าง เสร็จก็กลับลงมาคราวนี้ก็มาดูบุญที่เราทำ ก็เป็นพวกเครื่องของใช้ของอะไรพวกน้ำพวกอะไรเงี้ย เราก็หิวเราก็จะหยิบกิน ก็มีเสียงยมบาลบอกถ้ากินมันก็อยู่ไม่กินมันก็ไป
หมายความว่ายังไงคะ
เราก็ไม่รู้เราก็ถามว่าอะไรอ่ะ เขาบอกถ้ากินก็ คือให้อยู่ที่นี่เลยไม่ต้องกลับไปโลกมนุษย์ ถ้าไม่กินก็ให้กลับไป
ตอนนั้นจ๋าเลือกยังไงคะ
ผมก็ไม่กินเพราะผมห่วงลูก ผมก็เลยวางไม่กิน ยมบาลก็บอกอ๋องั้นมึงก็ไป แต่กลับไปให้ทำแต่ความดีถ้าทำชั่วเดี๋ยวกูมาเอามึงเอง คำสุดท้ายผมได้ยินมา ก็พาผมขึ้นมา มาส่งที่หน้าโรงพยาบาล ดินมันก็เปิดขึ้นมา ก็มาปล่อยไว้หน้าโรงพยาบาล ก็มีพระวิษณุเทพก็ไปรับมาให้มาเข้าร่าง
หลังจากฟื้นขึ้นมาชีวิตหลังความตายของจ่ามานพก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับ หลังจากได้ไปสัมผัสโลกหลังความตายเห็นมาเองกับตา ทำให้จ่ามานพเชื่อเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์อย่างสนิทใจ และจากปาฏิหาริย์ตายแล้วฟื้นของเขา แม้ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนที่เชื่อเรื่องนี้แต่จ่ามานพก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาไปเจอมาให้กับครอบครัวและคนใกล้ชิดได้ฟัง เพื่อหวังให้เป็นเครื่องเตือนสติให้ทุกคนหมั่นทำความดี ละเว้นจากความชั่ว ปาฏิหาริย์ตายแล้วฟื้นไม่ได้มีเพียงแค่จ่ามานพเท่านั้นนะครับทีมงานได้ตามสืบเรื่องนี้จนพบกับรองผู้บังคับการจราจร ขิงแขวงวิเศษชัยชาญเขาเล่าว่าตนเคยไปพบกับยมทูตมาแล้วเช่นกัน
วันนั้นวันที่8พฤษภาเนี่ยเป็นวันวิสาขะ ปรากฏว่าตี 2เนี่ยร่างกายมันก็ปลุกเราให้ตื่นขึ้นมา เราก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเข้าไปเข้าห้องน้ำแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถ่ายไม่อะไรนะ เพียงแต่ปัสสาวะเล็กน้อย ก็ถามกับตัวเองว่าเอ๊ะปลุกขึ้นมาทำไมเนี่ย เพราะเช้าต้องยังมีภารกิจอยู่แล้วต้องรับเสด็จตอนเช้าอีกแล้วนะ ตื่นมาเดี๋ยวก็นอนยากนะ เอ๊ะไหนๆตื่นแล้ว ดูบุหรี่สักตัวดีไหม พูดเองตอบเอง ปกติลมหายใจคนเนี่ยหายใจปกติมันจะเข้าเต็มเหนียวใช่ไหมเต็มปอดแล้วก็ออกไปนะเข้าแล้วก็ออกอย่างเงี้ยปกติถ้าเป็นคนปกติก็ต้องเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าณเวลานั้นมันเริ่มหายใจได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งท้องเราพยายามดัน เอาให้เต็มไม่ได้มันไม่เต็มอ่ะ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราไม่เคยเป็นงี้มาก่อน ก็ช่างหัวมันแล้วก็ซุกหัวนอนต่อ ทั้งๆที่หายใจครึ่งท้อง ตี 4ก็ปลุกขึ้นมาอีกเข้าห้องน้ำทีนี้ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย ดูเวลาตี 4:13 นาที ทีนี้ เรื่องใหญ่ละจากเดิมที่หายใจได้ครึ่งท้องทีนี้ไม่เหลือครึ่งแล้ว มันสูดลมเข้าไปไม่ได้แล้ว
จากนั้นท่านรองขิงก็โทรศัพท์ไปบอกภรรยาและเรียกนายตำรวจให้นำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ในระหว่างนั้นก็มีเงาดำปรากฏตัวยืนขึ้นข้างตัวเขา
เราก็เจอ ใครคนหนึ่งไม่รู้จักและไม่เห็นตัวด้วย แต่มีความรู้สึกได้ว่าเขา เดินเข้ามาปะทะกับเรามากระชากเรา อย่างแรง เราไม่เห็นตัวแต่สูงใหญ่มี พลังมี power ทรงอำนาจทรงอิทธิพลณเวลานั้นก็กลัวสุดขีดเฮ้ยเงาจริงเนี่ยว่ะ ที่คนโบราณเขาพูดว่า ไฟธาตุแตก ปัททวารทั้งห้าทั้งเก้าเปิดอะไรพันเนี้ยนะที่คนโบราณเขาพูดนะ เราเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนั้นนะ ว่าไอ้คำว่าไฟธาตุแตกทวารเปิดเนี่ยคืออะไร หมายความว่าถ้าเราไม่เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยนะ พูดง่ายๆหยาบๆขี้ออกพร้อมกัน นั่นแหละคือทวารเปิด ก็กลัวกลัวสุดขีดแล้วทำไง ก็ ในใจก็คิดเอาวะ เงากูแน่กูก็ยอมแล้ว นะแต่ขอมีเงื่อนไขหน่อย ขอไปอย่างมีสติ ไปอย่างดีมีสติ ก็เริ่มท่องพระคาถาเดี๋ยวนั้นเลย คาถาธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อิตาคนเนี้ยคนคนเนี้ยเขาก็ไม่ทำอะไรต่อก็เพียงแต่ยืนเบียดไว้ ยืนเบียดไว้ พอดีตำรวจก็มาถึงก็วิ่งขึ้นมา แล้วมาประคองเราลงไป ชั้นจากชั้นสองลงชั้นล่างเพื่อไปขึ้นรถสายตรวจปรากฏว่า ประตูเนี่ยเราเปิดประตูด้านหลังซ้ายเข้าไปนั่ง พอนั่งปุ๊บแล้วก็ตำรวจนั่งตามมา พอเรานั่งปุ๊บเราก็เบียดกับตาคนเนี้ย เข้ามานั่งก่อนอยู่แล้ว เราก็บอกกับตำรวจว่าเฮ้ยอึดอัดจังเว้ย ตำรวจก็ปั๊มหัวใจอ่ะความจริงว่าคำว่าอึดอัดในที่หมายความว่าเราอึดอัดจากตาคนนี้
ที่สุดแล้วท่านรองขิงก็มาถึงโรงพยาบาล แพทย์ได้ช่วยชีวิตท่านรองเอาไว้ได้ และเมื่อตื่นฟื้นขึ้นมาชายในเงาดำก็หายตัวไป การวินิจฉัยของแพทย์ในครั้งนั้นระบุว่าท่านรองขิงป่วยด้วยโรคลิ่มเลือดหัวใจอุดตัน ซึ่งแพทย์ได้ทำการผ่าตัดรักษาจนปัจจุบันสุขภาพของท่านรองแข็งแรงดีและไม่เคยพบกับยมทูตอีกเลย ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน official และทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ